ครับทุกท่านสำหรับ MSX คันนี้นะสำหรับ MSX คันนี้นะครับ ซึ่ง กุญแจหายเมื่อวันสงกรานต์ทีนี้นะครับ เขาก็ได้ทำการงัดคอมานะครับ ทีนี้พอเขางัดคอมาเนี่ยมันจะเกิดปัญหานะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาพูดถึงปัญหานะครับของรถคันนี้กันนะครับ แต่ที่แน่ๆชุดสวิตช์กุญแจมันเสียนะครับ ชุดสวิตช์กุญแจมันเสียเนี่ยอาการมันเป็นอย่างไรนั่นแหละนะเดี๋ยวเราจะพูดกันในคลิปหน้าแต่ในคลิปนี้ EP นี้เรามาพูดถึงนะครับในเรื่องของ การสั่งชุด กุญแจสักนิดหนึ่งการสั่งชุดสวิตช์กุญแจนะครับของHonda MSX นะครับ เวลาเราสั่งชุดสวิตช์กุญแจเนี่ยมันจะมีอยู่ 2 รูปแบบด้วยกัน 2 รูปแบบ รูปแบบที่ 1 ก็คือมาเฉพาะตัวนี้ มาเฉพาะตัวนี้นอกนั้นใช้ของเดิมนะครับ กับอีกรูปแบบหนึ่งก็คือ สวิตช์กุญแจ ฝาถังสวิตช์ปลดล็อกเบาะนะครับ มันจะมาพร้อมกัน 3 ชุดนะครับพี่น้อง FC นะ ทีนี้นะครับในเคสนี้นะครับเราจะสั่งนะครับเราสั่งเข้ามาเนี่ยนะครับ เป็น 1 ชุดใช้กุญแจดอกเดียวนะทั้ง 3 จุดใช้กุญแจดอกเดียวนะครับ นั่นหมายความว่ามันจะมาทั้ง 3 ชิ้น เดี๋ยวเราไปแกะกล่องดูกันนะครับทุกท่าน ทุกท่านครับนี่ก็คือชุดสวิตช์กุญแจนะครับของ MSX นะครับทีนี้นะครับตัวนี้ทำไมเขาบอกว่านิรภัยนะ ไม่รู้ว่าใส่กันได้หรือเปล่านะ เพราะว่าของเรามันไม่ใช่นิรภัยนะครับโอเคนะครับได้อยู่นะครับ เพราะว่า รถพวกนี้มันจะมีกุญแจธรรมดากับกุญแจนิรภัยนะครับ มีกุญแจธรรมดากับกุญแจนิรภัยนะครับอันนี้ชุดฝาถัง นะครับแล้วก็ต่อตรงนี้จะเป็น ตัวล็อกเบาะนะครับทุกท่านแล้วก็ อันนี้จะอยู่กับชุดล็อกเบาะนะครับ จะอยู่กับชุดล็อกเบาะนะทีนี้ตรงนี้นะครับก็ เป็นชุดสวิตช์กุญแจนะครับ เป็นชุดสวิตช์กุญแจนะ ตัวนี้ไม่ใช่นิรภัยนะครับ ไม่ใช่นิรภัย ถ้านิรภัยมันจะเป็นกุญแจใหญ่นะครับ ทุกท่านนะตรงนี้ก็ให้ลูกกุญแจมา 2 ดอก 2 ลูกด้วยกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับทุกท่านอ้าวเดี๋ยวยังไงนะครับ เราไป ทำการประกอบกันจะดีกว่านะครับ ในชุดนี้นะครับ ก็ ราคาก็ ไม่กี่ร้อยนะครับ แต่ก็เฉียดหลักพันอยู่นะครับ ทุกท่านเฉียดหลักพันอยู่นะครับ ก็เราก็ต้องใช้ของเกรดสูงสักนิดนึงตัว 200-300มันก็มีนะครับแต่ตัวนี้เราจะใช้ราคาที่สูงขึ้นมาอีกสักนิดนึงนะครับ ถ้าจะซื้อของแท้นะครับก็ หลักพันกว่าบาทนะครับ ไม่ไหวนะครับ ลูกค้าไม่ไหวด้วย นะครับ ก็ต้องเอาราคาประมาณนี้มาใส่ให้ลูกค้าก็มาทั้ง 3 ชิ้นนะครับกุญแจ ล็อกเบาะนะครับ แล้วก็ฝาถังนะครับ มาครบเซตเลยนะครับเอานะครับ เดี๋ยว เราไปพูดถึงเรื่องของปัญหาที่เรา จะต้องทำการเปลี่ยนสวิตช์กุญแจนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับทุกท่านนะ เอาทีนี้เรามา test ชุดกุญแจนะว่ามันจะใช้งานได้ไหม เมื่อเราทำการบิดล็อกบิดล็อกอย่างนี้ตรงนี้มันจะเด้งขึ้นมา ตัวนี้มันจะเด้งขึ้นมาพอมันเด้งขึ้นมาเราถอดกุญแจไม่ออกอันนี้ไม่ต้องตกใจเด้อ วิธีการเอาออกก็คือกดลง เนี่ยกดลงไปมันจะเด้งออกมา กดตรงเนี้ยกดลงไปมันจะเด้งออกมากุญแจก็จะถอดได้ ตรงนี้ให้รู้กันนะอันนี้ test กุญแจ test กุญแจเปิดปิด ล็อกคอล็อกคอโผล่นะ ตรงนี้ แล้วก็ชุด ล็อกเบาะ นี่ อันนี้เราซื้อมาเราก็ต้องทำการตรวจเช็ค ไม่ใช่ว่าซื้อมาแล้วไม่เช็คนะ เดี๋ยวมันใช้งานไม่ได้เราจะได้ส่งเคลมนะอันนี้ไม่ต้องตกใจถ้าเราบิดล็อกปั๊บนี่ไอตัวนี้มันจะเด้งขึ้นมา มันจะถอดกุญแจไม่ออกเนี่ยดึงยังไงก็ไม่ออกเนี่ย แต่ถ้าเรากดตรงนี้ลงไปกดตรงเนี้ย ขอบยางดำๆเนี่ยดูนะพอเรากดลงไปตัวเนี้ยมันจะเด้งออกมา ดูนะ เนี่ยมันจะเด้งออกมาแล้วเราก็จะถอดกุญแจได้ โอเคนะตามนี้